นี่ครับ อยู่ทุกต้นเลยมันหวาน เฮ้ยค่าต้นเลยครับ หวานครับ
ได้ผีซุ่มซุ่มมันแดงๆกินเลยลองมือเลยเนาะ
มาลองเบิ้งพี่มาลองเบิ้งพี่กินข้าต้นเลย เบี้ยน
พี่คักเลยพี่
หวานครับหวานครับ
พวงลางพวงลางอย่าดึงนะแม่ค้าจองมาเด้อ
นี่ครับ ห้ามดึงครับห้ามลักครับไอ้กินกินข้าต้นครับ
ยาส่วนมั้งพี่
แมนครับ
หามรักหามรักเอาสูงในอันนี้แม่จองแล้ว
อืม
หวาน
หวานเลย
นี่นี่นี่อันนี้กำลังกำลังหวานนี่
หวานด้วยนี่
หวานหวาน
นี่นี่บินเอาซองพวงนี่บินเอาหล่น แดงเอานี่
อยากหน่อยก่อนอยากหน่อยก่อน
เห็นไหมนี่ นี่นะสองพวงบินเอาเลย
อื ม
รู้รู้จะร้านมันไม่จมนี่
ไหล
<laughs> หวานวะ
หวานครับ
โอ้ ลินจี้ครับขนาดหน่วยเขียวกันยังหวานปะนี่ครับ
ตัวด้วยแดงนี่ซ้ำเลยพี่
เออพูดครับ <laughs>
เป็นพวงเป็นพวง
เป็นพ่วงครับ โอ้ ต้นบักใหญ่ครับ แดงๆครับ เตรียมต้นเลยครับพี่น้อง อืม ดกครับคุณครับข้างบนครับ
ลูกละห้าร้อยเด้อลูกละห้าร้อย
คุณครับเจ้าของ ฝนตกครับ มันเลยหักครับนี่ เอิ้งพี่น้องโอ้ย ได้แล้ว เจ้าของบักลิ้นจี้ <laughs> กินไหม อ่า
อืม
ฉ่ำแห้ง
หวานเจี๊ยบ
งานเจี๊ยบ นี่ครับลิ้นจีด หวานหวานแดงแดงดกดกครับพี่น้องเอาคุณครับ ทั้งผีไหลครับ พี่ซอเบนคุณ ปาดครับ
หวานดี
พี่ครับทั้งนี้ไหลครับคุณ
บรรยุตลาดนัดมันคือบ่หวานเลย
ปาด อยู่บ้านพักในค่ายครับนี่ครับ
มันมีแมงผม
ขาอ่อนแห้งครับ ปลอดสารพิษพร้อม แห้งครับ
อืม หวานดีด้วย
อืม นี่ครับเบิ้งครับโอ้หวานฉ่ำๆค่าต้นน้ำกันครับ อืม